พระวาจาประจำวันอังคารที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวกาลาเทีย พี่น้อง พระคริสตเจ้าทรงปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระแล้ว ฉะนั้นจงยืนหยัดมั่นคง และอย่าเข้าเทียมแอกเป็นทาสอีกเลย จงฟังเถิด ข้าพเจ้า เปาโล ขอบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านเข้าสุนัต พระคริสตเจ้าก็จะไม่มีประโยชน์อะไรกับท่าน ข้าพเจ้าขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง กับทุกคนที่เข้าสุนัตว่า จำเป็นต้องปฏิบัติตามธรรมบัญญัติทุกข้อด้วย ท่านที่คิดว่าเป็นผู้ชอบธรรม อาศัยธรรมบัญญัติ ก็แยกตัวออกไปจากพระคริสตเจ้า และขาดจากพระหรรษทาน ส่วนเรานั้น พระจิตเจ้าทรงนำเราให้รอคอยความชอบธรรมที่หวังจะได้รับจากความเชื่อ เพราะในพระคริสตเยซูนั้น การเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตนั้นไม่สำคัญ เรื่องที่สำคัญก็คือ มีความเชื่อที่แสดงออกเป็นการกระทำอาศัยความรัก พระวรสารบุญลูกา เวลานั้นเมื่อพระเยซูเจ้าตรัสจบแล้ว ชาวฟาริสีคนหนึ่ง ทูลเชิญพระองค์ไปเสวยพระกยาหารที่บ้าน พระองค์จึงเสด็จเข้าไปประทับที่โต๊ะ ชาวฟาริสีคนนั้นประหลาดใจ เมื่อเห็นว่าพระองค์ไม่ทรงล้างพระหัตถ์ตามธรรมเนียมก่อนเสวยพระกยาหาร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาว่า ชาวฟาริสีเอ๋ย ท่านล้างถ้วยชามด้านนอก แต่ใจของท่านเต็มไปด้วยของที่ขโมยมาและความชั่วร้าย คนโง่เอ๋ย พระเจ้าผู้ทรงสร้างภายนอก มิได้ทรงสร้างภายในด้วยหรือ ถ้าจะให้ดีแล้ว จงให้สิ่งที่อยู่ภายในเป็นทานเถิด แล้วทุกสิ่งก็จะสะอาดสำหรับท่าน ข้อคิด ชาวฟาริสีเชิญพระเยซูเจ้าไปเสวยพระกยาหารที่บ้าน แต่ยังไม่พร้อมจะเชิญพระองค์เข้าสู่ชีวิตและจิตใจ การต้อนรับจึงเน้นแค่ประเด็นภายนอก สถานที่ อาหาร เมื่อเห็นว่าพระองค์ไม่ทรงล้างพระหัตถ์ตามธรรมเนียม ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่โต ทั้งๆที่การล้างมือช่วยให้มือสะอาดสำหรับหยิบอาหารเข้าปาก แต่พวกเขาใช้การล้างมือ ล้างถ้วยชาม เป็นการหมายถึงการชำระล้างจิตใจไปด้วย พอจิตใจสกปรกมากๆ แทนที่จะชำระจิตใจ กลับไม่พร้อม ไม่อยาก ก็เลยหันมาพิถีพิถันล้างมือ ล้างถ้วยชามแทน เพื่อให้รู้สึกว่าจิตใจพลอยสะอาดไปด้วย พระเยซูเจ้าจึงทรงชี้ให้เห็นว่า เป็นคนละเรื่องกัน เป็นใจต่างหากที่ชี้บอกภายนอก ไม่ใช่ภายนอกไปแทนใจ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบ